สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉัน สำเร็จ ฉัตรทันนะคะ ได้มาชมสวน ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็สวนพริกสวนผัก ของคุณ หัดนะคะ เดี๋ยวจะพาไป ถามท่านว่าท่านประทับใจอะไรกับโสมแดงนะคะ ถึงได้ใช้มาตลอดยาวนานเป็น10 ปีแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปพบกับเจ้าของสวนเลยนะคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
หัดชุ่มเย็นค่ะ
หัดชุ่มเย็นนะคะ ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่บ้าน
บ้านนาราใหญ่เหรอคะ
จ้าบ้านนาราใหญ่หมู่14ค่ะ
ค่ะตำบล
ตำบลสองชั้นค่ะ
อำเภอกระสัง
อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ค่ะ คืออยากถามว่า เพราะอะไรถึงประทับใจโสมแดงคะ
ก็ฉีดแล้วมันดีค่ะ ให้ผลผลิตดีค่ะ
ใช่ไหม
จ้ะ
โอ้โห ได้ผลผลิตดีมาก
แล้วกรอบหวานอร่อย
กรอบหวานอร่อยใช่ไหมแล้ว
คนที่ซื้อติดใจ
ติดใจทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ติดใจทุกคนไปขายที่ไหนก็ถามหา เจ้าเดิมเจ้าอีเหนียงเมื่อไรจะมาเนาะ
อืม อืม
ถั่วที่เคยขายทุกปีน่ะ
หวานกรอบทุกปีเนาะ
หวานกรอบทุกปี
อันนี้ถั่วปลูกนานหรือยังคะ
3 อาทิตย์ค่ะ
3 อาทิตย์เนาะ เดี๋ยวนะเราจะพามาชมตรงนี้หน่อยนะคะ
จ้ะ
ขอชมตรงนี้หน่อยค่ะ3 อาทิตย์นะนี่ถั่ว3 อาทิตย์นะคะ ทุกท่าน นี่เลยค่ะ ยอดจะอวบแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห สวยงามมาก เห็นแล้วขนลุกเลยนะคะ เนี่ยดูสิคะ เนี่ย แล้วจากที่เคยนั้นใช้ลดประหยัดต้นทุนได้เยอะไหมคะ ปุ๋ยเคมีลดได้เยอะไหม
ลดได้เยอะค่ะ
ได้เยอะเลยใช่ไหมช่วยได้เยอะเลยใช่ไหม
ช่วยได้เยอะ
ไม่ทราบว่าลงทุนแต่ละรอบนี้เท่าไหร่คะ
แล้วลงทุนก็
อย่างรอบที่แล้วแบบเนี้ย
ไม่มากเท่าไหร่
ใช่ไหม
ก็หมดไป 2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาทแล้วขายได้เท่าไหร่คะถามจริง
ขายได้ถ้านั่นก็ได้10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาทใช่ไหมลงทุน2,000 กว่าบาท ขายได้10,000 กว่าบาทโอ้โหสุดยอด
ก็ผลผลิตเก็บได้ทุกวันเนาะ
เก็บได้ทุกวัน อันนี้3 อาทิตย์แล้วเหรอคะ
จ้ะ3 อาทิตย์
แล้วใช้โสมแดงไปกี่ครั้งแล้วคะ
ใช้ไปตั้งแต่เริ่ม
ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยใช่ไหมคะ
สอง ติดสองใบอ่ะ
อ๋อ คือมันงอกออกมา2 ใบก็ฉีดเลยใช่ไหมคะ
ฉีดเลยบำรุงลำต้นเลย
บำรุงเลยแล้วก็กี่วันฉีดทีคะ
3 วันฉีด
3 วันฉีดตั้งแต่เล็กๆใช่ไหมคะ
จ้ะ
โอ้ มันก็ยิ่งได้ผลผลิตดูเห็นไหมนะโอ้ต้นอวบมากเลย สวยงามมากเลย แล้วก็ใช้คู่กับอะมิโนใช่ไหมคะ
ค่ะใช้
เพราะว่าอะมิโนตัวนี้คือซองมันละลายไว้แล้วนะคะ
ละลาย
คือไม่ได้หยิบซองมาเนาะ
จ้ะ จ้ะ
คือใช้คู่กันแล้วอัตราใช้ยังไงคะ
ใช้เป็
ฝาข้างในมันใช่ไหม
นฝาข้างในค่ะ
ฝาข้างในคือมันมี20 ซีซีใช่ไหม
สาม จ้ะ
20 ซีซีข้างในเลย
อันนี้ใช้ไปราวๆ1 หรือ 2 ซีซี
อ๋อ คือตัวนี้ก็ผสมกันกับตัวนี้เลย
จ้ะจ้ะ
แล้วก็ฉีดเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้วก็โอ้โหผลผลิตอย่างที่เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวจะมาติดตามอีกทีหนึ่งตอนถั่วมันออกฝักเนาะ
จ้ะ
ก็เก็บไม่หวาดไม่ไหวเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ
จ้ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์นะคะ ที่ผลิตโสมแดงนะคะ ขวดนี้นะ ทั้งโสมแดงควิก และก็โสมแดงอะมิโนเนาะค่ะ
จ้ะ
โสมแดง รู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี โอเค ขอบคุณนะคะ